เมื่อพูดถึงสวรรค์ ในภาษาคนก็หมายถึงเทวโลกอันงดงามอยู่เบื้องบน ที่ใฝ่ฝันกันนัก ทำบุญสักบาทหนึ่งก็จะวิมานหลังหนึ่งมีนางฟ้าเป็นร้อยร้อยสิบสิบ นี่เป็นสวรรค์ในภาษาคน ส่วนสวรรค์ในภาษาธรรมะนั่นหมายถึงกามคุณ หรือยอดสุดของกามคุณเป็นต้น ที่ทำให้คนลุ่มหลง นี่เรียกว่าสวรรค์ชั้นกามาวจร ถ้าเป็นสวรรค์ชั้นพรหมโลก ก็หมายถึงความว่างจากกามารมณ์ มีความสบายใจเพราะไม่ถูกกามารมณ์รบกวน เมื่ออย่างว่าคนคนหนึ่งเมื่อมีความหิวในกามารมณ์บริโภคกามารมณ์เสร็จแล้วไม่อยากแตะต้องกามารมณ์อีกต่อไป ในเวลานั้นต้องการอยู่ว่างๆเงียบๆจืดๆนี่ก็คือความรู้สึกที่ว่างจากกามารมณ์ ที่พอจะเทียบกันได้กับคุณสมบัติของพวกพรหมหรือพรหมโลก ท่านเราจึงกล่าวว่า สวรรค์ชั้นธรรมดาก็คือสมบูรณ์ไปด้วยกามารมณ์ สวรรค์ชั้นสูงสุดเช่นปรินิมมิตวสวัตตีก็คือสมบูรณ์ไปด้วยยอดของกามารมณ์ สวรรค์ชั้นพรหมโลกก็คือว่างจากการเบียดเบียนของกามารมณ์แต่ยังมีตัวมีตนมีตัวกูอยู่